ออมสุชาปลื้มหลังได้รับเลือกเป็นนักแสดงหลักในภาพยนตร์จีน
มากันที่ข่าวแรกนะคะ คุณออมสุชาแหมช่วงนี้ก็โกอินเตอร์
ค่ะ คือต้องบอกว่าได้กระแสจาก Full House จริงๆอ่ะ
จริง เพราะว่าตอนนี้นะในพวกแบบว่าแถบจีนอะไรเงี้ย
อ้อ
เธอจะฮิตมากเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนี้
อืม
รับบทนะคะ ซึ่งเป็นบทหลักด้วยนะ ไม่ใช่เป็นบทเสริมไก่การายการ
โอ้โห เรียกว่าเป็นบทนำๆเลยล่ะ
ใช่นะคะ เธอก็บินลัดฟ้าไป fitting เรียบร้อยค่ะ มีโอกาสเดินทางไป fitting ภาพยนตร์จีนที่มาเลเซีย ออมสุชาก็เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ ที่ได้เล่นเป็นตัวหลักในเรื่อง แน่นอนว่าเรื่องค่าตัวก็ดูตามผลงานไม่ได้สูงอย่างที่ใครเข้าใจ เพราะส่วนตัวก็ยังถือเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของชาวจีนค่ะ ด้านกระแสคู่จิ้นไม้พิรัตที่ดูเหมือนจะไม่ฟินเหมือนเก่า ล่าสุดทั้งคู่ก็มีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้ง เจ้าตัวก็เลยพูดคุยกันมากขึ้น พร้อมยอมรับว่าไม่ได้เจอกันนาน เพราะว่าทำงานในต่างประเทศค่ะ
ไม่แทบจะไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าคือทำงานคนละประเทศอะค่ะเขาก็จะอยู่จีนเนาะเราก็จะอยู่ไทย อันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้มาเจอกันบ้าง โอ้ยคุยกันจ้อเลย <laughs> เป็นยังไงไปถ่ายที่นู่นอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวออมก็ต้องไปถ่ายต้องทำยังไงบ้างเขาเหมือนเป็นรุ่นพี่นะคะเขาเคยมีประสบการณ์ก่อนเราเขาก็จะบอกเราเนี่ยต้องทำอย่างนี้
เคยเอ่อยุติความสัมพันธ์กับคนในวงการเขาคิดว่าเป็นไม้กันเลยทำให้ห่างไป
โอ้ค่ะ ไม่ใช่ละค่ะ คือ คืออย่างไมค์ก็เป็นคนที่เราแบบคุ้นเคยอะเนาะเราไม่ได้เป็นคนที่แบบคุยด้วยในแบบนั้น
เป็นไงบ้างคะไปมาเลยกลับมาไปทำอะไรยังไงมา
ก็จริง ๆ บินไปได้แค่สองสามวันเองค่ะ ไปไป fitting อ่านบทก่อน แล้วก็เตรียมตัวที่จะถ่าย เราก็เหมือนแบบเซ็นสัญญาไว้ประมาณเดือนกว่าๆ คือออมอะดีใจตรงที่เราเป็นนักแสดงต่างชาติ แต่ว่าเราได้ไปเล่นในใน main character ค่าตัวก็ตามเนื้อผ้าตามเนื้องานค่ะ ไม่ได้ โอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้แบบสูงจนเกินไป แล้วก็จริง ๆ เราถือเป็น new face นะคะสำหรับจีนก็ปรับตัวนะคะ เพราะว่าที่นั่นก็เหมือนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิสลามเขาก็จะเรื่องอาหารการกินก็จะค่อนข้างแบบ strict นิดนึง
และที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟน ๆ ของเธอก็คงหนีไม่พ้นการถ่ายแบบชิ้นล่าสุด บอกเลยค่ะ เห็นผิวหน้าท้องสุดเซ็กซี่ เจ้าตัวก็เผยด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าตอนนี้ลุ้นสุด ๆ ว่ากระแสตอบรับจะเป็นอย่างไร เพราะครั้งนี้ถือว่าเซ็กซี่ที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมาเลยละค่ะ
เออเป็นไงเป็นไงไม่รู้อะคือเอามาก็ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะแบบว่า feedback ยังไงนะ เราก็ลุ้น เราก็ลุ้นเหมือนกันจริงเหรอไม่เลยนะ คือเอาว่าทุกคนต้องคิดว่าแบบ ใครอะ รูปแรกที่เห็นคือใครอะผมทองอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราคิดว่าเซ็กซี่ที่สุดเลยไหมคะ
คือที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมาแล้วอะค่ะ feedback แบบว่า เพื่อนๆหรือว่าคนในวงการอย่างเงี้ยบางคนแบบส่งไลน์มาแซวแบบโอ๊ยแซวแซวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ ก็ก็ดีใจอะค่ะ หลายคนก็ชอบ
เป็นการปูทางแนวเซ็กซี่เลยไหมคะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะ แต่ว่า คือก็ อาจจะทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นแบบมุมอื่นบ้างลุคที่ดูโตขึ้นบ้าง ถ้ามีโอกาสค่ะ
ถ้ามีคนติดต่อมาให้เซ็กซี่กว่านี้จะรับไหมคะ
เซ็กซี่กว่านี้ ถ้าเป็นขนาดชุดว่ายน้ำเนี่ยคงไม่ไหวอะค่ะสงสารคนดู
เชื่อว่าหนุ่มๆ คงบอกว่ายอมให้สงสาร
ใช่อยากจะเห็นนะว่าแบบว่าอาจจะเป็นแนวใสๆไม่ได้ดูเซ็กซี่แบบ
ถูก
<laughs> นี้
ใช่ไหมเพราะว่าต่อให้เขาทำท่าเซ็กซี่อย่างนั้นน่ะ แต่ด้วยลุคเขาแล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบเนาะ
จริง จริงดูหวานๆใสๆอย่างนี้ทำยังไงก็ไม่โป๊ค่ะคุณออม
ใช่ไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลยรอดูอืม
เชียร์อืมนะ